อ่ะพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมเหรอ เดี๋ยวพ่อเปิดสวิตช์ก่อน อ๋อ
อุ้ยมันขึ้นบันไดอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง หันหลังหันหลังหันหลังอย่างนี้ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้
นี่
MARNGAI จะมารีวิว
วิว
รีวิวอะไร ของเล่นอะไร
ของเจนเบส ของนี้
เป็ด เห็ดใช่ไหม อ่ะเป็นยังไง
มี มีหมา
มีหมาเหรออ้าวเป็นยังไงเดี๋ยวแกะกล่องก่อนนะ
ของกัน
เอออันนี้มันเป็นของเล่นนะครับ ได้มาจาก บี เค เค นะครับ วันนี้จังหวัดพิษณุโลกนะ
อาเด็ก
ก็เป็นของเล่นที่MARNGAIอยากได้มานานแล้วนะ แต่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ก็เลยไม่ซื้อให้เล่นนะครับเพื่อนๆ
ครับไม่ช่วยเล่นเลยครับ
ใช่ครับไม่ซื้อให้เล่นเลยครับ เพราะMARNGAIยังเด็กอยู่นะครับ ใช่ไม่กลัวมาอ่านMARNGAIจะอมของเล่นเข้าไปนะครับ ก็ต้องรอให้อายุสามขวบก่อนนะครับ คุยรู้เรื่องก่อนก็จะซื้อให้เล่นอย่างนี้นะครับ อ่า อ่านี่นะ
อู้
โอ้โห นี่นะครับ
ว้าวป่ะอย่างนี้ว้าวไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีที่
มีหมา
อ๋อนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะออกให้
โอหมา
นี่ตัวอะไรนะ
เป็นตัวหมา
เฮ้ย
เป็นตัวหมา
เอาราง
โอ้อะไร
พ่อต้องช่วยนะพ่อจะใส่รางให้
ไออีกตัวนึง
อ่าแกะแกะสติกเกอร์ออกMARNGAIแกะสติกเกอร์ออก นี่แกะแกะแกะสติกเกอร์ออกอ่า ช่วยพ่อ
นะคะ
เอาแกะนี่ด้วย มีกี่ตัว
อีกตัว
กี่ตัว
ใช่ป่ะครับหนึ่งครับ
นับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
เออมีทั้งหมด สามตัวนะครับ
มีอะไร สีเขียว
เขียว เขียวแล้วสีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ใช่อย่างนี้เปล่า
<laughs>
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพอต่อก่อน ยังไม่ได้ต่อตรงนี้เลย ต่อรางให้ก่อนนะ
ครับ
อ่า ระวังหักนะครับน้องๆหนูๆครับ อันนี้ก็ลองเทสดูดิหมาไหลไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าโอเคผ่านละเก็บไว้ก่อน ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะใส่ฐานให้ อันนี้จะเป็นฐาน สอง เอ นะครับ สองก้อนอ่า เดี๋ยวไปเอาถ่านมาใส่ให้นะครับแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง อ่าก็น้องๆหนูๆผู้ปกครองนะ
เกมหมา
ก็เรื่องถ่านนะครับอย่าให้น้องๆได้ อมนะครับอย่าให้ไม่เข้าปากน้องนะครับต้องระวังด้วยนะครับ นี่ก็
อย่าอม
ไขน็อตออกหนึ่งตัวนะ
น้องๆอย่าอมนะ
ใช่น้องๆอย่าอมนะครับ
เป็นของเล่น
น้องทำไงนี่แหละ
น้องมาไงนี่แหละครับอย่าอมนะครับ
แม่นี่ห่วงน้อง
อันนี้ต้องมีเสียงด้วยแน่ๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะดูกันว่ามันมีเสียงหรือเปล่า
เล่นอะไรได้บ้าง
ใช่จะเล่นอะไรได้บ้างมันมี อุปกรณ์เสริมด้วยนะแต่เราไม่รู้ว่าใส่อะไรนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อ่า
จมมาไว้
อ๋อเสียบกระดาษเหรอ
ใช่เหมือนฉากแบบน้ำแข็งอะไรเอกอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อเสียบกระดาษนี้
เออ
อ๋อเสียบอย่างนี้นะ เฮ้ย
โอ้ย มาดบไว้ก่อน
นี่เหรออ๋อเสียบอย่างนี้ อ่ะพอถ่าน สอง
เป็นเป็นวิ่งผ่าน
วิ่งผ่าน
มาไงอยากได้มาตั้งนานแล้วนะแต่ว่า ไม่มัน
เล่นมันต้องคอยดู
อุปกรณ์ชิ้นเล็กนะครับกลัวมาไงอมแล้วจะมันจะไหลเข้าคอไปนะครับ
ไปแล้ว
ก็ใส่ถ่านเลยนะครับ สองก้อนนะ ก็ ไขน็อตนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไขน็อต เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะครับ
ตัวอะไรบ้างอ่ะ
มีสีอะไรบ้างครับ
สี
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมเหรอเดี๋ยวพ่อเปิดสวิตช์ก่อน อ๋อ
อุ้ยมันชื่นใจอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง หันหลังหันหลังหันหลังอย่างนี้ เฮ้ย
ไงได้เล่นสไลเดอร์ไหม
สไลเดอร์สไลเดอร์
ไงต้องรอต้องรอ
นี่ดิไม่ต้องให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูตรงนี้ เนี่ยอะไรข้างๆงี้เฮ้ย อ๋อมีเพลงด้วย ชอบมากเลยนะเพื่อนๆ เออ ก็เป็นของเล่นราคาไม่แพงนะครับวันนี้ มาไงชอบมากชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบไหมครับสัมภาษณ์หน่อยครับชอบไหมครับ
ชอบ ชอบครับ
โอ้ ใครซื้อให้ครับ
ไง
แล้ว เอาถังหลังออกให้เพื่อนดูก่อน เออ ให้เพื่อนดูด้วย ก็เล่นด้วย ความปลอดภัยนะครับน้องๆหนูๆครับให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับเวลาเล่นนะครับห้ามอมนะครับห้ามเอาเข้าปากนะครับน้องๆหนูๆครับ อ่านี่เลย
ยังไงบอกเพื่อนสิ
เพื่อนห้ามอมนะครับ
ยังไงบอกเพื่อนหน่อยเร็ว อย่าอมนะครับอย่าอมของเล่นนะครับ
มาไงไม่ต้องจับสิลูก ไอ้จูบกันแล้วจูบกันแล้ว ชอบมากครับ อากาศ เฮ้ยจูบกันแล้วจูบกันแล้วจูบกันแล้ว
เย้เย้
หันหน้าไปทางนี้ทำไม อ๋อให้น้องเขาให้น้องเขากระโดดเองสิ
ชนจุดแล้วชนจุดกันแล้ว
แล้วเหรอ เร็วๆตามให้ทันตามให้ทัน
ก็เลย
อันนี้ปลาโลมาเนี่ย
แต่นี้เป็นหมา
อืม ปล่อยเลย ปล่อยเลย MARNGAI ไม่ต้องจับแล้วลูก ไม่ต้องจับแล้วนะ อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องจับแล้วนะ <laughs> ชอบไหม ชอบเนาะ
จ้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นของเล่นราคาไม่แพงนะครับ ก็น้องๆหนูๆหาซื้อกันได้นะครับ สนุกสนานนะครับ อ่า มีปิดด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะคร
คั
บ
ลิปโปรไฟล์
สวัสดีเพื่อนยัง
สวัสดีเพื่อนก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดีค่ะบ๊ายบาย